มาที่อองทูอองทูมงมาแล้วเบนเจมเบนจามินเจมเดวิสโอ้ยคราวนี้ไม่พลาดครับ ได้ดีครับรออะไรอะครับตรงนี้โอ้ยเขาบอกว่าฟอร์มกำลังกระฉูดโอ้ยเป็นยังไงแล้วครับโอ้โหธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรดีพอไหม บีจีครับชนาธิปให้มาพาทิกูสตาฟสันโอ้โห เนี่ยแหละครับเทียบฟอร์มกันดูเลยครับเอาละครับแต่ก่อนอื่นเลยสำหรับวันนี้เนี่ยถ้าใครอยากตัวหอมหอมฟุ้งหอมติดหอมทนหอมนานสามารถกดในตะกร้าด้านล่างได้เลยนะครับสบู่ในเครือของแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงนั่นเองนะครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับจะพาทุกท่านนะครับมาติดตามข่าวสารของวันนี้แหละครับและที่สำคัญเลยนะครับฟอร์มการเล่นของนักเตะทีมชาติไทยครับซึ่งวันนี้เนี่ยพ่อตุ๊กครับเดินทางไปดูให้เห็นกับตาเลยนะครับว่าเหล่านักเตะที่อยู่ในแคนดิเดตเนี่ยครับที่ทางฝ่ายเทคนิคเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็ส่งต่อให้กับมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยฟอร์มเป็นแบบไหนอย่างไรบ้างนั่นเองนะครับเนี่ยฮะเดินทางก็ไปคุยกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับแล้วก็สโมสรต่างๆนี่พอตรงนี้ไปตั้งแต่ ที สาม ยัน ที หนึ่ง นะครับไปทุกลีกแล้วก็ได้พูดคุยกับโรเบิร์ตโปคูเลอร์นะครับต้องบอกว่านี่คือคนที่กลุ่มข้อมูลของราชบุรีแล้วก็นักเตะไทยลูกครึ่งหลายๆคนนะครับในช่วงยุคที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ได้รายละเอียดต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้ลองมาดูฟอร์มนะครับเหล่านักเตะที่โชว์ฟอร์มได้ดีที่เข้าตากันเลยดีกว่านะครับแน่นอนครับว่าเรามาเริ่มต้นกันที่ราชบุรีครับและก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรวันนี้เนี่ยโอ้โหโชว์ฟอร์มแล้วครับต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนที่ยิงไกลได้ดีนะครับแล้วก็เนี่ยดูสิยิงไกลจนโกเนี่ยแขนเจ็บเลยครับโอ้โหปัดลูกนี้คือต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะปืนใหญ่แถวสองคือบ้านเราเนี่ยต้องบอกว่าช้างศึกของเราเนี่ยนะครับหาผู้เล่นที่ยิงไกลแบบนี้เนี่ยไม่ค่อยได้นะนานๆจะหลุดมาทีนะครับซึ่งเนี่ยแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถจะยิงไกลแล้วหาจังหวะทำได้ดีแล้วเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนยิงหนักด้วยตั้งแต่สมัยเลสเตอร์แล้วนะครับคือตอนอยู่เลสเตอร์เนี่ยยิงหนักกว่านี้นะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะฮะแต่พอมาตอนนี้เนี่ยมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าเจ้าตัวก็ทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าฟอร์มกำลังกระฉูดโอ้โห เป็นยังไงแล้วครับโอ้โหธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรดีพอไหมแต่ต้องบอกครับจังหวะนี้เนี่ยมีดวงเล็กๆแล้วครับโอ้โหถึงขั้นที่ว่าบอลมันเปลี่ยนทางเยอะเหมือนกันแต่ว่าเอาละนะฮะตอนนี้แบบมาแบบไหนก็ต้องเอาแล้วนะโอ้ราชบุรีครับได้ประตูจากธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรแล้วก็เป็นเกมที่พ่อตุ๊กเนี่ยไปดูนะครับในสนามเลยต้องบอกว่าก็มีหลายจังหวะที่ทำได้ดีแต่รวมไปถึงจังหวะนี้แหละครับโอ้โหยิงมาซัดไกลอ่ะคือเนี่ยคือจังหวะยิงไกลแบบนี้โอ้โหแต่ว่าถ้าไม่ฉลับก็เสียวอยู่นะถ้าดูทิศทางบอลนะเสียบอยู่นะ เออเนี่ยคือบอลมันไซส์ก้อยอ่ะนะครับแต่พอมันโดนแบบนี้มันปั่นเปลี่ยนเลยนะฮะ ยอดเยี่ยมครับเนี่ยโอ้โหยิงแรงด้วย คือต้องบอกว่ามีโอกาสเข้าอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะฉลับหรือไม่ฉลับเนี่ยมันมีโอกาสปั่นปุ๊บแล้วเสียบเหมือนกันนะฮะแต่ว่าพอมาทางนี้นี่ก็ถือว่าสุดยอดครับมีดวงด้วยนะฮะเก่งแล้วต้องเฮงแล้วจังหวะต้องมานี่เห็นไหมธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรครับแล้วเรามาดูเกมอีกเกมหนึ่งครับ บี จี ครับชนาธิปให้มาพาทิกูสตาฟสันโอ้โห เนี่ยแหละครับเทียบฟอร์มกันดูเลยครับลูกยิงไกลลูกไหนดีกว่ากันนะฮะโอ้โหมันก็ดีไม่เหมือนกันแล้วกันนะเออเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับพาติกูสตาฟสันไปเล่นใน เจ ทรี กับนารามาเนี่ยกลับมานี่โชว์ฟอร์มตั้งแต่ทีมชาติเลยนะคือเหมือนสร้างความมั่นอกมั่นใจให้กับเจ้าตัวได้นะครับเนี่ยเป็นเหล่านักเตะที่ต้องบอกว่าเป็นอนาคตของทีมชาติไทยของเรานะฮะก็มาอยู่ บี จี นี่ยิงเลยนะครับลูกนี้สวยมากนะไม่ง่ายแล้วชนาธิปวันนี้เล่นดีมากด้วยเอาจริงๆคือคอยป้อนคอยให้เพียงแต่ว่ากองหน้าเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้ทุกลูกแต่จังหวะนี้นี่จับแล้วเข้าช้านะครับพอเข้าช้ามีเวลาได้แต่งได้ปั้นหน่อยแล้วยิงสวยอีกคือเขาเรียกว่า perfect goal เลยครับ นี่แหละอีกคนนึงอ้าวมาต่อนะครับคนนี้ก็เป็นทีมชาติไทยในยุคใหม่ครับนั่นก็คือเบนจามินเจมส์เดวิสแต่ตรงนี้วิลเลียมไวเดอร์เชอร์ครับให้มากับเจมส์เบรฟฟอร์ดโอ้โหนี่เหล่าทีมชาติยุคใหม่ทั้งนั้นแล้วโขกมาตรงนี้แล้วเบนเจมส์ เรียบร้อยหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตรงนี้ครับ โอ้โห ไวเดอร์เชอร์ครับจ่ายออกขวามาสวยเลยจริงๆแล้วก็ต้องตามดูฟอร์มนักเตะเหล่านี้ให้ครบด้วยนะครับเนี่ยครับมงมาแล้วโอ้โหใครอยู่ในฟอร์มที่ดีที่สุดช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นโอกาสที่ได้ติดชุดหลักนะครับเอเชียนคัพรอบคัดเลือกอันนี้ก็ใหญ่สุดแล้วไม่ว่าเจอทีมอ่อนทีมอะไรอย่างเงี้ยตัวหลักๆต้องไปให้หมดนะครับ โอ้ตีเส้นมาล้ำหน้าสิจังหวะนี้ นะครับไม่น่าได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆครับ เนาะโอ้เสียดายครับแต่ไม่เป็นไรครับ ผู้ตัดสินนี่ยังไม่ให้มาต่อครับจังหวะนี้อยู่ตรงกลางสนาม ซ้ายมีขวามีเลือกออกขวาไปครับ แล้วเปิดมาแล้วมงเอามาที่อองทูอองทูมงมาแล้วเบนเจมเบนจามินเจมเดวิสโอ้ยคราวนี้ไม่พลาดครับ ได้ดีครับรออะไรอะครับตรงนี้โอ้โห สามลูกสามสไตล์ครับชอบแบบไหนครับ สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้สามารถบอกได้นะครับว่ารุ่นใหม่ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนอย่างไรแล้วคุณชอบประตูไหนมากที่สุดนั่นเองนะครับโอ้โหแต่บอกได้เลยว่าสวยทุกลูกครับในขณะเดียวกันนะครับเรามาติดตามนะครับในแวดวงของอาเซียนกันนิดนึงนะครับต้องบอกเลยครับว่าล่าสุดเนี่ยฟุตบอลในย่านอาเซียนในกระแสค่อนข้างดีแล้วก็มี การยกระดับสูงมากนะครับแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าไปถึงระดับฟีฟ่ากันเลยทีเดียวนะครับหรือว่าระดับฟุตบอลยุโรปกันเลยทีเดียวเพราะว่าล่าสุดเนี่ยบิ๊กบอสยะโฮดารุตซิมเนี่ยประกาศนะครับจะนำทีมอุ่นเครื่องกับเปแอสเชหรือว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงเร็วๆนี้ด้วยตุนกูลอิสมาอิลผู้บริหารสูงสุดของสโมสรยะโฮดารุนตะซิมในทีมยักษ์ใหญ่แห่งลีกมาเลเซียเขาวางแผนเตรียมที่จะเล่นเกมอุ่นเครื่องนะครับกับปารีสแซงต์แชร์กแมงยอดทีมระดับโลกจากลีกเอิงฝรั่งเศสไม่ปีนี้ก็ปีหน้านะฮะโดยทั้งสองสโมสรเนี่ยจะร่วมมือกันพัฒนาทั้งแผนงานระยะสั้นระยะยาวนะครับโหบอลมาเลก็ต้องบอกว่าถ้าเงินถึงก็จบนะครับเหมือนอินโดอ่ะเอริกโตเฮียนะฮะโอ้เงินถึงจบหมดเลยนะครับถ้าบิ๊กบอสยะโฮเนี่ยตุนกูลเอาด้วยก็ไปไกลเหมือนกันนะผมว่านะฮะแต่เขาก็ต้องบอกกันนะครับว่าเตรียมที่จะร่วมมือกันบริหารงานพัฒนาฟุตบอลอะไรเงี้ยแล้วก็พูดคุยกับฟีฟ่านะครับจันนี่อินฟันติโนประธานเลยอะนะครับถึงแผนการพัฒนายกระดับวงการฟุตบอลลูกหนังในย่านอาเซียนแล้วก็เสือเหลืองทั้งการวิจัยโครงสร้างพื้นฐานพัฒนานักเตะเยาวชนที่มีพรสวรรค์นั่นเองนะครับแต่ผมก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าถ้ายกระดับกันทั้งอาเซียนผมว่าเร็วแป๊บเดียวหลายๆชาติช่วยกันอย่างเงี้ยมันก็จะเกิดการแข่งขันขึ้นนะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ดีกว่าต้องช่วยกันตอบคำถามพี่โจแล้วนะครับพี่โจห้าหลาล่าสุดเนี่ยมีการโพสต์นะครับ ในโซเชียลมีเดียนะครับพี่โจก็มักจะออกมาโพสต์ตั้งคำถามกระทู้อะไรของแกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเอาตามข้อเท็จจริงทีมชาติไทยหมดยุคจากดัชกรทองเหลากับอาทิตย์สุนทรพิษ ในยุคนี้มีใครยิงฟรีคิกเข้าประตูได้บ้างเออนี่เขาก็เป็นการตั้งคำถามนะสั้นๆนะครับส่วนแฟนบอลแฟนเน็ตนะครับโลกโซเชียลก็เข้าไปกระหน่ำตอบคำถามกันเลยทีเดียวนะฮะก็อ่ะตามนั้นแต่ถ้าพูดไปเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากหรือว่าเป็นตัวหลักนะก็ตอนนี้มีธีรทรหรือว่าอาจจะรอสุพนัทนะครับแต่ว่าถ้าชัดเจนแบบโอ้โหมาโป๊ะโป๊ะหวังได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าเอออันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามก็ได้โดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ